ก็สวัสดีนะคะทุกคนวันนี้เราก็จะพามาเพิ่มยอดสมาชิกคนเข้ากลุ่มใน Facebook กันค่ะ วิธีการเข้าเว็บไซต์นะคะ ก็ง่ายมากๆเลยค่ะ สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะคะ หรือว่าจะ search คำว่า เค เอ็ม Social ก็ได้ค่ะ ค่ะสำหรับใครค่ะที่เป็นสมาชิกอยู่แล้วก็สามารถคลิกเข้าสู่ระบบตรงนี้ไปได้เลยนะคะ และใครค่ะที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิกค่ะ ก็สามารถคลิกข้างล่างตรงนี้ค่ะ เข้าไปสมัครสมาชิกกันก่อนเนาะ ขั้นตอนการสมัครสมาชิกก็ง่ายมากๆเลยนะคะกรอกข้อมูลตามนี้เลย ชื่อผู้ใช้อีเมล รหัสผ่าน แล้วก็อย่าลืมติ๊กข้างล่างตรงนี้ที่ฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติด้วยนะคะ ข้อมูลสามารถใส่เป็นข้อมูลอะไรก็ได้ค่ะ ไม่จำเป็นต้องเป็นข้อมูลจริงก็ได้นะ หรือสมัครผ่าน Gmail ค่ะ ก็สามารถคลิกข้างบนตรงนี้ค่ะ สมัครผ่าน Gmail ไปได้เลยนะคะ เนื่องจากเราค่ะเป็นสมาชิกอยู่แล้วค่ะ เราก็จะกลับออกไปและคลิกเข้าสู่ระบบตรงนี้เลย เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ นี่ก็เป็นหน้าตาของเว็บไซต์ค่ะ เราก็จะเลือกหมวดหมู่ข้างบนตรงนี้กันก่อนนะคะ หมวดหมู่ตรงนี้ค่ะ ก็จะมีหลากหลายแพลตฟอร์มเลยค่ะ มี Facebook ค่ะ มี TikTok มี ไอ จี มี YouTube มี Twitter นะคะ วันนี้เราก็จะอยู่กับ Facebook ค่ะ แล้วก็เลือกเป็นเพิ่มคนเข้ากลุ่มตรงนี้นะคะ บริการตรงนี้ค่ะสามารถเลือกเป็นบริการอะไรก็ได้นะคะ ที่เราต้องการได้เลยนะคะ หรือว่าจะเลือกตามเราตรงนี้ก็ได้นะคะ ส่วนลิงก์ข้างล่างตรงนี้ค่ะ เราก็จะไปที่หน้า Facebook ของเรา เปิดกลุ่มขึ้นมาเลย คัดลอกลิงก์ด้านบนตรงนี้ค่ะ นำมาใส่แถบตรงนี้ แล้วก็ใส่จำนวนนะคะ วันนี้ก็จะเพิ่ม หนึ่งร้อย คนค่ะ ข้างล่างก็จะเป็นเวลา แล้วก็เป็นค่าใช้จ่ายทั้งหมด แล้วกดส่งตรงนี้เลย ค่ะ เมื่อขึ้นแถบสีเขียวแบบนี้นะ แสดงว่าเราทำการสั่งซื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วนั่นเองค่ะ และสำหรับบริการอื่นเพิ่มเติมหรือจำนวนเงินไม่พอนะคะ ก็สามารถเติมเงินได้ตามขั้นตอนนี้ค่ะ มาที่เมนูเติมเงินค่ะ ช่องทางการเติมเงินค่ะ จะมีทั้งหมด สอง ช่องทางด้วยกันค่ะ ช่องทางแรกค่ะ เป็นการสแกน คิว อาร์ Code ทุกธนาคาร เติมขั้นต่ำหนึ่งบาท สูงสุดไม่เกิน ห้าหมื่น บาทต่อครั้ง รับโบนัส ห้าเปอร์เซ็นต์ มาเติม หนึ่งพัน บาทขึ้นไปด้วยนะคะ เราก็มาใส่จำนวนเงินด้านล่างตรงนี้แล้วกดจ่ายตรงนี้เลย สามารถสแกนจ่ายตรงนี้ไปได้เลยนะคะ ช่องทางต่อไปค่ะ ก็จะเป็นคริปโตค่ะ เป็นการโอนเงินผ่านต่างประเทศเนาะ เราก็สามารถอ่านคำแนะนำด้านล่างตรงนี้นะคะ แล้วก็ดำเนินการตามไปได้เลยค่ะ ส่วนคริปโตค่ะ ก็จะเป็นขั้นต่ำหนึ่งร้อยบาทค่ะ สูงสุดไม่เกิน ห้าหมื่น บาทต่อครั้ง รับโบนัสทันที ห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเติม ห้าร้อย บาทขึ้นไปค่ะ ข้างล่างตรงนี้ค่ะ ก็จะเป็นประวัติการเติมเงินของเราทั้งหมดนั่นเองนะคะ ค่ะไปดูเมนูต่อไปค่ะ ไปดูประวัติการสั่งซื้อกันค่ะ ข้างหน้าตรงนี้ค่ะ ก็จะเป็นรหัสออเดอร์ของเรานะคะ แล้วก็เป็นออเดอร์ของเราทั้งหมดที่เราทำการสั่งซื้อไปค่ะ ทางด้านขวามือตรงนี้ก็จะเป็นสถานะค่ะ ออเดอร์ของเราที่เราทำการสั่งซื้อไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ ก็รอดำเนินการอยู่นั่นเองค่ะ ค่ะสำหรับใครค่ะที่เข้ามาใช้งานอาจจะมีปัญหาเล็กน้อยเกี่ยวกับออเดอร์ที่ล่าช้าหรือยังไงก็สามารถติดต่อแอดมินได้ตรงนี้นะคะ เราก็มาเลือกหมวดหมู่ค่ะ แจ้งปัญหาออเดอร์ลงไป แล้วก็ใส่เลขรหัสออเดอร์ข้างหน้าเมื่อกี้ค่ะ แล้วก็ใส่ข้อความแล้วกดส่งตัวตรงนี้ได้เลยนะคะ เมนูต่อไปค่ะเป็นการแนะนำเพื่อนค่ะ เราก็สามารถคลิกคัดลอกลิงก์ตรงนี้ค่ะ แล้วก็ส่งให้เพื่อนของเราไปได้เลยนะคะ หากเพื่อนของเราสนใจและได้คลิกเข้ามาใช้บริการค่ะ เราก็จะรับอัตราค่าคอมมิชชั่นอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะคะ ก็ถือว่าให้เยอะอยู่นะคะ อันต่อไปค่ะก็จะเป็นบริการทั้งหมดค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะรวบรวมบริการทั้งหมดไว้ตรงนี้ให้แล้วค่ะ เราก็สามารถเลื่อนอ่านได้นะคะ ในตรงนี้ก็จะบอกราคาขั้นต่ำอ่าขออภัยค่ะ ราคาต่อ หนึ่งพัน ค่ะ ราคา อ่าคำสั่งซื้อขั้นต่ำนะคะคำสั่งซื้อสูงสุดค่ะ แล้วก็บอกอ่าคำอธิบายข้างหลังตรงนี้ค่ะ ก็สามารถคลิกดูได้นะคะ หรือว่าหาบริการไหนไม่เจอค่ะ ก็สามารถคลิกค้นหาบริการข้างบนตรงนี้ได้เลยนะคะ ค่ะ แล้วก็จะกลับไปที่ Facebook ของเรากันค่ะ ตอนนี้ยอดสมาชิกกลุ่มเนาะก็อยู่ที่ ร้อยสองคนนะคะ ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวขอรีหน้าจอก่อนนะ ก็ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ทางเว็บไซต์เขาดำเนินการให้เราไวมากๆเลยค่ะ ขึ้นมาเป็น สองร้อยสิบเจ็ด เลยนะคะ หากเกินไปนิดนึงก็ไม่ต้องตกใจค่ะ ทางเว็บไซต์เข้าใจดีเนาะเขาแถมให้นั่นเองนะคะ และทั้งหมดนี้ค่ะก็เป็นหน้าตาของเว็บไซต์ เค เอ็ม Social ค่ะ เป็นเว็บไซต์ที่ดีมากๆเลยนะคะ เราเข้ามาใช้ลองเข้ามาศึกษาดูได้ค่ะสำหรับวันนี้ใครสนใจเราแปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างคลิปแล้วนะคะ หากวันนี้พูดผิดประการใดไปก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ